ผลงานของผมนะครับเกิดจากที่มานะครับก็คือปัญหานะครับก็คือเด็กเนี่ยขาดทักษะในเรื่องของการพูดและก็การกล้าแสดงออกนะครับนี่คือปัญหาวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยเพื่ออะไรนะครับที่จัดกิจกรรมนี้วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดและการกล้าแสดงออกของนักเรียนนะครับโดยใช้กิจกรรมอะไรครับนึกถึงน้องนัชชาครับช่องสามเห็นไหมครับผมเนี่ยทำรายการโทรทัศน์เป็นสตูดิโอนะครับภายในโรงเรียนนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสัญญาณไปยังห้องเรียนต่างๆในโรงเรียนนะครับแล้วก็พัฒนาจนสามารถสตรีมมิ่งขึ้นสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนนี่คือกิจกรรมนะครับส่วนขั้นตอนการปฏิบัตินะครับขั้นตอนที่หนึ่งผมได้เตรียมความพร้อมครับเตรียมอะไรบ้างเราต้องเตรียมทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งผมเนี่ยสิ่งที่เตรียมก็คือ เครื่องรับสัญญาณไกลกังวลที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับผมไปปัดฝุ่นแล้วก็ปรับนะครับแล้วก็ เตรียมในอุปกรณ์ที่สามารถ ต่อสัญญาณนะครับภาพนะครับจากกล้องวิดีโอนะครับเข้ามาสู่คอมพิวเตอร์แล้วก็ออกจากคอมพิวเตอร์เข้าไปสู่ เครื่องส่งสัญญาณของระบบไกลกังวลภายในโรงเรียนนะครับแล้วก็ส่งไปยังห้องเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ไอตัวโปรแกรมนะครับก็จะเป็นตัวสตรีมมิ่งขึ้นสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนผมก็เปิดบล็อกไว้นะครับนักเรียนสามารถมาดูได้นะครับขั้นตอนที่สองครับก็คือการเตรียม เตรียมความพร้อมและก็สำรวจความถนัดนะครับนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดไม่เหมือนกันเกิดจากความแตกต่างระหว่างบุคคลดังนั้นเราจึงจัดให้เขาอยู่แต่ละกลุ่มนะครับผมจัดไว้สามกลุ่มครับกลุ่มที่หนึ่งเป็นตากล้องกลุ่มที่สองเป็นนักพูดกลุ่มที่สามเป็นคนควบคุมโปรแกรมโดยทั้งสามกลุ่มมีข้อตกลงเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติหน้าที่หมุนเวียนให้ครบทั้งสามกิจกรรมเพราะเป้าหมายหลักที่ผมจะประเมินคือทักษะการพูดและการกล้าแสดงออกของนักเรียนนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือระดมความคิดศึกษาค้นคว้าครับนักเรียนต้องศึกษาค้นคว้าระดมความคิดโดยการศึกษาเข้าเว็บครับ Bing ค้นหาข้อมูลนะครับข้อมูลคลิปวิดีโอต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อนำมา ใช้นะครับในเรื่องที่จะนำเสนอตอนตอนเที่ยงนะครับหลังจากนั้นเมื่อระดมความคิดแล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยต้องผ่านการกลั่นกรองครับต้องวิเคราะห์ต้องจำแนกว่าส่วนนี้เราจะถ่ายทอดสดได้ไหมในตอนเที่ยงนี้นะครับแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลครับบางกลุ่มเนี่ยวางแผนกันไปถ่ายทอดครับเอากล้องโทรศัพท์ที่มีอยู่ถ่ายบันทึกนะครับ ออย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวสะพานที่ข้ามเขื่อนบางลางเป็นยังไงนะครับและก็กลุ่มอาชีพในหมู่บ้านนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการออกแบบนำเสนอการออกแบบนำเสนอเนี่ยผมจะใช้ในเวลาพักรับประทานอาหารนะครับตอนเที่ยง นะครับก็ถ่ายทอดสดในห้องเรียน แล้วก็สตรีมมิ่งสู่เว็บไซต์นะครับขั้นตอนออกแบบเนี่ยนักเรียนต้องมาวางแผนนะครับโดยใช้โปรแกรม Word นะครับตรงนี้ต้องวางเป็นคล้ายๆสคริปต์นะครับว่าจะพูดยังไง แต่ละคนปฏิบัติหน้าที่อย่างไร ต้องทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องวางคิวให้ดีจัดคิวให้ดีว่า เนี่ย take ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นการจัดรายการสดนะครับรายการสดเลยนะครับขั้นต่อไปการลงมือปฏิบัตินะครับในขั้นตอนการลงมือปฏิบัติตรงนี้นะครับหลังจากที่เราวางสคริปต์มาแล้วไปศึกษาค้นคว้ามาแล้วไปวิเคราะห์สิ่งที่เราเนี่ยไปศึกษาแล้วว่าเอ๊ะอันนี้ออกได้นะออกไม่ได้นะครับก็ลงมือปฏิบัตินะครับหลังจากนั้นเนี่ย นักเรียนเนี่ยก็มาสรุปนะครับสรุปความรู้ว่าเอ๊ะเราได้อะไรจากตรงนี้นะครับได้ได้เรื่องอะไรบ้างก็มานั่งพูดคุยกัน แล้วก็ต่อยอดความคิดว่าเออเราจะทำอะไรต่อไปนะครับในในรายการที่จะเตรียมในในขั้นตอนต่อไป เพราะรายการนี้คือจะออกไปเรื่อยๆนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับทีนี้ถามว่านักเรียนทำนี้แล้วครูทำอะไรนะครับครูเนี่ยทำสี่ขั้นตอนครับ พี ดี ซี เอ นะครับครูทำอะไรก็คือตั้งแต่การวิเคราะห์ ครูต้องวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคลครับวิเคราะห์หลักสูตรครับหลักสูตรเนี่ยของมัธยมต้นนะครับมีมาตรฐานตัวชี้วัดที่เขียนว่านักเรียนเนี่ยสาระที่สามการฟังการดูการพูดใช่ไหมครับนักเรียนเนี่ย เราเอาตัวนี้เลยครับมาเป็นเป้าหลักของเรานะครับในตัววิเคราะห์หลักสูตร แล้วก็ทฤษฎีที่ทำมาใช้นะครับของเอกาเดล The Core of Learning เรียนจากการปฏิบัติ จะได้เกิดความรู้ที่คงทนนะครับแล้วก็เรียนรู้ในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็การปฏิบัติ นะครับ ก็ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติเลยนะครับหลังจากนั้นขั้น C ก็คือเช็คเช็คยังไงครับตรวจสอบว่าที่นักเรียนพูดนะครับผมก็จะมีแบบประเมินว่านักเรียนก่อนพูดนะครับคะแนนหลังพูดเป็นยังไงหลังจากที่เราฝึกไปในระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับแล้วก็มาพัฒนาถามว่าผมพัฒนาอย่างไร ทุกคนอยากได้คะแนนใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นถ้าได้คะแนนเต็มยิ่งดีผมทำอย่างไรนะครับตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับที่ใช้เนี่ยสามารถ record การบันทึกได้